สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับฟานเช่นเคยนะคะ กับรายการมีสาระรายการดีๆที่ไม่มีเวลา on air ได้ดูแน่นะคะ ถ้าเข้าเพจปาฏิหาริย์ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของสิว สิวเนี่ยถ้าเผื่อใครเป็นแล้วนะ บนใบหน้าเนี่ยมันน่ารำคาญมาก คนส่วนใหญ่ชอบจะไปบีบไปเค้นสิวกัน แล้วมันก็จะเป็นแผลถูกไหมคะ แล้วก็มีอีกสิวอีกชนิดหนึ่งนอกจากสิวที่มันขึ้นตามหน้าแล้วเนี่ยตามบริเวณจมูกของเราหรือช่วง T-zone ต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นบ่อยมากนั่นก็คือสิวเสี้ยน สิวเสี้ยนมันจะเป็นสิวเล็กๆที่บีบออกมาแล้วมันจะเป็นเหมือนหนามแหลมๆขึ้นมาถูกไหมคะคุณผู้ชม แต่วันนี้ค่ะฟางจะมีวิธีนะคะกำจัดสิวเสี้ยนให้หมดไปแล้วบริเวณจมูกของผู้ชมนั้นก็จะไม่แดง แล้วสิวเสี้ยนก็จะไม่กลับมาเยือนอีก จะมีวิธีอย่างไรลองไปชมกันค่ะ
สูตรเด็ดกำจัดสิวเสี้ยนแบบสะใจ ง่ายมากๆ จมูกไม่แดง พร้อมวิธีป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นอีก สิวเสี้ยนอีกปัญหาหนึ่งของสิวที่น่ากวนใจไม่น้อยเลย เพราะเจ้าสิวชนิดนี้จะมาทีเป็นกองทัพ มีสาเหตุการเกิดสิวคล้ายๆกับสิวอุดตัน แต่มีความแตกต่างตรงที่สิวเสี้ยนจะมีขนเข้ามารวมตัวอยู่กับไขมันด้วย ซึ่งขนเหล่านี้จะมีจำนวนมากกว่าเส้นเดียว บางคนแค่สิวหัวเดียวยังมีขนขดอยู่ถึง ห้าสิบ เส้น แล้วขนที่รวมตัวขดกันอยู่ก็ไม่หลุดร่วงอย่างที่ควรจะเป็น จึงทำให้มันสะสมสิ่งสกปรกและอุดตันจนกลายเป็นสิว วันนี้เรามีวิธีกำจัดสิวเสี้ยนอย่างง่ายๆแต่ได้ผลและปลอดภัย มาดูอุปกรณ์และวิธีทำกัน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หนึ่ง ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นบิดหมาด สอง เกลือเม็ดละเอียด อย่างของเกลือปรุงทิพย์ก็ได้ สาม น้ำมะนาวหนึ่งซีก สี่ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา วิธีทำ หนึ่ง เริ่มจากเอาผ้าขนหนูอุ่นโปะที่จมูกสักสิบนาที เพื่อให้สิวเสี้ยนที่เป็นไขมันที่อยู่ในรูขุมขนโผล่ออกมาเจออากาศ มันจะเป็นก้อนแข็งๆ เพราะงั้นเราเลยต้องมาละลายไขมันอุดตันด้วยความร้อนจากผ้า สอง พอไขมันเริ่มเหลวๆไหลออกมาเล็กน้อย เพื่อให้รูขุมขนเปิดซะก่อน สาม แล้วเอาเกลือ น้ำมะนาว น้ำผึ้ง ที่ผสมกันแล้วมาโปะแล้วนวดแบบเบามือ คลึงเบาๆสักสิบนาที สี่ หลังจากนั้นใช้ผ้าขนหนูอุ่นอันเดิมเช็ดออกเบาๆ ห้า แล้วล้างออกด้วยน้ำปกติเพื่อให้รูขุมขนหดตัวลง อีกวิธีที่แนะนำกำจัดสิวเสี้ยน คือการใช้ผงไข่มุก สามารถช่วยกำจัดสิวเสี้ยนและเซลล์ที่ตายแล้วได้ วิธีการก็คือ หนึ่ง ไปซื้อผงไข่มุกที่ดีที่สุดจากร้านขายยา สอง กะผงไข่มุกในปริมาณที่พอเหมาะใส่ลงในถ้วยเล็กๆ ใส่น้ำเล็กน้อย ผงไข่มุกก็จะกลายเป็นไข่มุกข้นๆ สาม ทาครีมไข่มุกให้ทั่วใบหน้า สี่ ใช้มือนวดใบหน้าให้ทั่วจนครีมไข่มุกแห้ง แล้วจึงล้างหน้าด้วยน้ำให้สะอาด ห้า ทำสองครั้งต่อสัปดาห์ สามารถกำจัดเซลล์ที่ตายแล้วและสิวเสี้ยนได้ วิธีป้องกันสิวเสี้ยน ในเบื้องต้นนั้น สิวเสี้ยนป้องกันได้ด้วยวิธีง่ายๆคือ ดูแลรักษาความสะอาดใบหน้าให้สะอาดอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีวิธีอื่นๆด้วย ได้แก่ ล้างหน้าอย่างน้อยวันละสองครั้งด้วยสบู่อ่อนๆ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยยับยั้งความมันของใบหน้าเพื่อป้องกันสิว ล้างเครื่องสำอางทุกครั้งก่อนเข้านอน หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสกับใบหน้าโดยไม่ได้ล้างมือ สูตรเด็ดกำจัดสิวเสี้ยนแบบสะใจ ง่ายมากๆ จมูกไม่แดง พร้อมวิธีป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นอีก สิวเสี้ยนอีกปัญหาหนึ่งของสิวที่น่ากวนใจไม่น้อยเลย เพราะเจ้าสิวชนิดนี้จะมาทีเป็นกองทัพ มีสาเหตุการเกิดสิวคล้ายๆกับสิวอุดตัน แต่มีความแตกต่างตรงที่สิวเสี้ยนจะมีขนเข้ามารวมตัวอยู่กับไขมันด้วย ซึ่งขนเหล่านี้จะมีจำนวนมากกว่าเส้นเดียว บางคนแค่สิวหัวเดียวยังมีขนขดอยู่ถึง ห้าสิบ เส้น แล้วขนที่รวมตัวขดกันอยู่ก็ไม่หลุดร่วงอย่างที่ควรจะเป็น จึงทำให้มันสะสมสิ่งสกปรกและอุดตันจนกลายเป็นสิว วันนี้เรามีวิธีกำจัดสิวเสี้ยนอย่างง่ายๆแต่ได้ผลและปลอดภัย มาดูอุปกรณ์และวิธีทำกัน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หนึ่ง ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นบิดหมาด สอง เกลือเม็ดละเอียด อย่างของเกลือปรุงทิพย์ก็ได้ สาม น้ำมะนาวหนึ่งซีก สี่ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา วิธีทำ หนึ่ง เริ่มจากเอาผ้าขนหนูอุ่นโปะที่จมูกสักสิบนาที เพื่อให้สิวเสี้ยนที่เป็นไขมันที่อยู่ในรูขุมขนโผล่ออกมาเจออากาศ มันจะเป็นก้อนแข็งๆ เพราะงั้นเราเลยต้องมาละลายไขมันอุดตันด้วยความร้อนจากผ้า สอง พอไขมันเริ่มเหลวๆไหลออกมาเล็กน้อย เพื่อให้รูขุมขนเปิดซะก่อน สาม แล้วเอาเกลือ น้ำมะนาว น้ำผึ้ง ที่ผสมกันแล้วมาโปะแล้วนวดแบบเบามือ คลึงเบาๆสักสิบนาที สี่ หลังจากนั้นใช้ผ้าขนหนูอุ่นอันเดิมเช็ดออกเบาๆ ห้า แล้วล้างออกด้วยน้ำปกติเพื่อให้รูขุมขนหดตัวลง อีกวิธี